การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง โรงเรียนบ้านห้างหว้าคุรุรัฐประชาสรรค์ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพที่เจ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ นำโดย นายปัญญา นาเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทั้งสิ้น จำนวน ยี่สิบ อัตรา ได้รับวัคซีนครบ สอง โดส จำนวน ยี่สิบ อัตรา คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลการรับวัคซีนของนักเรียน นักเรียนมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน อายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี จำนวน สี่สิบแปด คน ได้รับวัคซีนแล้ว สี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนที่อายุถึงเกณฑ์ และคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งโรงเรียน โดยยึดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้างหว้าคุรุรัฐประชาสรรค์ได้มีการลงมติการจัดการเรียนการสอนแบบคู่ขนาน โดยหยุดเรียนครึ่งวันสำหรับนักเรียนชั้นปฐมวัย ด้านการบริหารจัดการ มีการประชุมหารือ คณะกรรมการสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง และหามติในการเปิดภาคเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สู่การปฏิบัติ ด้านอาคารสถานที่ มีการจัดบริเวณโรงเรียน และห้องเรียน ให้สะอาด น่าอยู่ ปลอดภัย ด้วยหลัก Social Distancing มีการดูแลระบบไฟฟ้า และจุดอันตรายของโรงเรียน ให้มีความปลอดภัยอยู่เสมอ มีจุดล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ และสบู่ ที่เพียงพอต่อการรักษาความสะอาดให้ถูกสุขอนามัย ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ จัดให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ตามวัย และสอดคล้องกับพัฒนาการทางด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา เพื่อให้นักเรียนพัฒนาทั้งทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติมทางออนไลน์ มีสื่อทางความรู้ที่สนับสนุนด้วยระบบดิจิทัล ด้านครูผู้สอน มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้น การจัดตารางเรียน ตารางกิจกรรม และเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง ห้องเรียนละหนึ่งกลุ่มสาระเป็นอย่างต่ำ ด้านผู้เรียน นักเรียนมีอุปกรณ์การเรียนเครื่องใช้ส่วนตัวที่จำเป็นสำหรับการเรียนการสอนครบทุกคน มีเครื่องแบบนักเรียน ถุงเท้า รองเท้าที่เหมาะสม ถูกต้องตามระเบียบ ได้รับอาหารกลางวัน นม และจุดบริการน้ำดื่มที่เพียงพอ ด้านมาตรการการดำเนินงาน มีการประเมินตนเองผ่านระบบ Thai Stop COVID Plus มีการรายงานผลประเมินผ่านระบบ เอ็ม โอ อี COVID และมีการปฏิบัติตามหลัก Sandbox Safety Zone in School ทั้ง สี่ องค์ประกอบ ได้ปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัย หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มของสถานศึกษา ระหว่างการจัดการเรียนการสอน มีการทำรายงานแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนที่กำหนดไว้ ด้านแนวทางการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการประกาศนโยบาย แนวการปฏิบัติป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในโรงเรียน มีการจัดครูเวรประจำวัน ร่วมอาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อเป็นการคัดกรองนักเรียนที่หน้าโรงเรียนทุกวัน ห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกบริเวณโรงเรียนก่อนที่ได้รับอนุญาต มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในบริเวณโรงเรียน มีการควบคุม กำกับ ติดตาม นักเรียนที่มีความเสี่ยง มีจุดบริการกักตัวสำหรับนักเรียน ด้านบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษา มีการสร้างความเข้าใจให้ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน ได้เข้าร่วมรับวัคซีนอย่างทั่วถึง และมีการติดตามมาตรการของรัฐ และการประเมินตนเองผ่านระบบไทยเซฟไทย มีการติดตามตรวจสอบกรณีนักเรียนขาดเรียน ลาป่วย และมีการวางแผนการเรียนการสอนอย่างเข้มงวดเป็นรายสัปดาห์ มีการติดตามบุคคลที่มีกลุ่มเสี่ยง และผู้ป่วยที่ยืนยันเข้ามาในพื้นที่ บริเวณโรงเรียน และต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันที มีมาตรการเมื่อนักเรียนเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือมีผู้ป่วยที่ยืนยันจะต้องรับอาหารกลางวันและนมช่วงที่กักตัว ด้านบทบาทของครูผู้สอนมีการประเมินความเสี่ยงผ่านแอปพลิเคชันไทยเซฟไทย และการสังเกตอาการของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการสอนนักเรียนล้างมืออย่างถูกวิธี ครูจะต้องปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริมของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด อีกทั้งต้องคอยสอดส่องดูแล สังเกตพฤติกรรมของนักเรียน และประเมินความเสี่ยงอย่างใกล้ชิด ด้านบทบาทของนักเรียน นักเรียนมีอุปกรณ์การรับประทานอาหารส่วนตัว เช่นแก้วน้ำ ช้อน ถาดใส่อาหาร นักเรียนสามารถขอคำปรึกษาจากครูเมื่อมีอาการผิดปกติ ด้านบทบาทของผู้ปกครอง จะต้องเตรียมของใช้ส่วนตัวให้นักเรียน ดูแลสังเกตสุขภาพของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการพานักเรียนไปยังสถานที่เสี่ยง และมีช่องทางการติดต่อสื่อสารกับครูอย่างใกล้ชิด หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องที่เข้ามามีส่วนร่วมและส่งเสริมสนับสนุนในการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่สองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหน่วยงานสาธารณสุข ที่มีการติดต่อให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนเข้ารับวัคซีนอย่างทั่วถึง มีอาสาสมัครจากสาธารณสุขเข้ามาตรวจคัดกรองนักเรียนทุกเช้าก่อนเข้าโรงเรียน มีการพ่นยาฆ่าเชื้อจากหน่วยงานท้องถิ่น โรงเรียนบ้านห้างหว้าคุรุรัฐประชาสรรค์ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ